เศรษฐกิจไทยอาจโตต่ำสุดในอาเซียน World Bank คาดการณ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ว่าเศรษฐกิจไทยอาจเติบโตน้อย การท่องเที่ยวที่ยังไม่ฟื้นตัวดี ปัญหาการส่งออกชะลอตัว การลงทุนโครงสร้างพื้นฐานที่ยังไม่เติบโต กลุ่มอุตสาหกรรมใหม่ๆก็ยังไม่โดดเด่น สถานการณ์เป็นแบบนี้ เศรษฐกิจไทยจะยังไงต่อ หนึ่งในคำแนะนำของ World Bank ถ้าไทยอยากรอด ต้องมุ่งพัฒนาเมืองรอง มากกว่าจะพึ่งการเติบโตของกรุงเทพมหานคร เพราะว่าความเจริญที่รวมศูนย์อาจไม่ใช่คำตอบ TOMORROW คลิปนี้เราได้พูดคุยกับ ดอกเตอร์เกียรติพงศ์ อริยปรัชญา นักเศรษฐศาสตร์อาวุโส World Bank ประเทศไทย เกี่ยวกับการพัฒนาเศรษฐกิจเมืองรองของไทย เราจะปลดล็อกศักยภาพของจังหวัดเมืองรองเหล่านี้ได้อย่างไร ติดตามได้ในรายการ TOMORROW ค่ะ World Bank ก็เพิ่งออกรายงานล่าสุดเลยนะคะ
ครับ
ให้ดอกเตอร์ recap ให้ฟังสั้นๆนิดนึงค่ะว่าเศรษฐกิจไทยตอนนี้เป็นยังไงบ้างค่ะ
เศรษฐกิจไทยก็ผ่านจุดที่ต่ำสุดมาแล้วนะครับช่วง คิว หนึ่ง ที่ตอนนั้นเราเป็นห่วงว่าจะมี recession หรือเปล่านะครับตอนนี้เราก็มองว่าเศรษฐกิจก็ยังโตได้นะแต่ก็ยังเป็นระดับที่ค่อนข้างช้า
ค่ะ อืม
น้อยกว่า สองเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายเราก็ปรับประมาณการลงมาอยู่ที่ สองจุดสี่
ค่ะ
สำหรับปีนี้แล้วก็ปีหน้า สองจุดแปด ภาพรวมก็เห็นว่ายังมีการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องแต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบไทยกับอาเซียนจะเห็นว่าไทยตอนนี้เนี่ยฟื้นตัวช้าที่สุดแล้วก็ส่วนต่างระหว่างไทยกับฟิลิปปินส์อินโดในแง่ของระดับ
อืม
จี ดี พี เนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้ก็กว้างขึ้นอยู่ที่ประมาณ
อืม
เก้าถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของ จีดีพี
อืม
ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่เราสูญเสียไปเราเผชิญกับความท้าทายเดียวกันเรื่องเศรษฐกิจโลกที่ชะลอลงเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
มาตรการกีดกันทางการค้า ยูเอส
ค่ะ
กับจีนทำไมไทยถึงประสบปัญหามากกว่าประเทศอื่นนะครับก็เรามองว่าไทยเนี่ยเป็นประเทศที่พึ่งพาการส่งออกและท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะท่องเที่ยวก็ยังฟื้นตัวยังไม่เต็มที่ยังเป็นระดับต่ำกว่าโควิด
อืม จริงๆประเด็นวันนี้เนี่ยเราจะขยับไปคุยกันเรื่องเมืองรองด้วยเนาะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยพัดอยากจะคุยเรื่องกรุงเทพกันก่อน
อืม อืม
ถ้าเกิดว่าภาพที่เราเห็นว่าเออความเจริญมันกระจุกตัวอยู่กรุงเทพแบบเนี้ยในฐานะที่กรุงเทพเรียกว่าเป็นเมืองโตเดี่ยวใช่ไหมคะอยากให้ดอกเตอร์ขยายความคำนี้นิดนึงว่าทำไมกรุงเทพถึงเติบโตลักษณะนี้แล้วมันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างคะดอกเตอร์ค่ะ
อืม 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 เมืองหลักๆข้อดีก็คือเป็นที่รวมตัวของคนที่เก่งๆคนที่อยากทำงานร่วมกันเนี่ยเขาก็จะอยู่ในมาอยู่ในเมืองแล้วก็เมืองก็จะมี
ค่ะ
infrastructure เพื่อจะรองรับคนเหล่านี้ใช่ไหมกรุงเทพเป็นพื้นที่ location ที่ค่อนข้างดีต่อเรื่องการค้าขายการเดินทางคมนาคมเพราะฉะนั้นการทำโครงสร้างพื้นฐานในประเทศเนี่ยก็จะอิงกับกรุงเทพเป็นหลักงบประมาณที่ลงในกรุงเทพก็อยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของจี
ค่ะ
ดี พี เราก็เลยเรียกว่ากรุงเทพเป็นลักษณะ primate city
อืม
ก็คือเป็นเมืองหลวงที่ยิ่งใหญ่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดดูในอาเซียนเองเนี่ยถ้าเกิดไปมาเลเราก็เห็นก็มี primate city เค
อืม
แอล ก็ก็ใหญ่มากหรืออินโดจาการ์ตา
ค่ะอืม
เพราะฉะนั้น primate city ก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้ แปลกมากในอาเซียน ถ้าเกิดเปรียบเทียบ primate city กับเมืองรอง เมืองรองในที่นี้ก็คือเมืองที่เป็น regional hub เช่นแบบ chiang mai
อืม
เป็น regional hub ของภาคเหนือ
ค่ะ
ถ้าเกิดเอาเราเอา ประชากรกรุงเทพเทียบกับประชากร chiang mai เนี่ยจะเห็นว่ากรุงเทพใหญ่กว่าประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าเกิดเรา จี ดี พี มาเปรียบเทียบกัน ความต่างก็จะยิ่งสูง ซึ่งถ้าเกิดดูตัวเลขนี้จะเห็นว่า ความต่างระหว่าง primate city กรุงเทพกับเมืองรองของเราแกปแทบจะใหญ่ที่สุดในโลก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันสะท้อนถึงการกระจุกตัวของเศรษฐกิจ แล้วก็ความมั่งคั่ง
ค่ะ
ในในกรุงเทพ
ก็แสดงว่าถ้าเราให้คำนิยามคำว่าเมืองรองเนี่ยก็ดูทั้งเรื่องของจำนวนประชากรด้วยดูของการเป็นหับ
ครับ นิยามก็ค่อนข้างกว้าง แต่ว่าในบริบทไทยถ้าเกิดดูจากแผนรัฐบาล ผมมองว่าเป็นเมืองที่มีลักษณะเป็น regional hub ด้วยสินค้าบริการที่เป็นเอกลักษณ์ของเขา
อืม อืมค่ะ
แล้วก็เป็น hub ของภูมิภาค
ถ้ายกตัวอย่างชัดๆก็อย่างเช่นภูเก็ตงี้ไหมคะ
ใช่ภูเก็ต
Chiang mai
Chiang mai ขอนแก่นถือว่าเป็น hub
อาค่ะซึ่ง
แล้วก็เป็น secondary city
ก็แสดงว่าไม่ใช่ทุกจังหวัดที่จะถูกมองว่าเป็นเมืองรองอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ถ้าเกิดเป็นเมืองที่ที่เล็กมากนะครับ
เออ
ก็ไม่ได้รวมอยู่ในงานศึกษาของเราครับ
อืมถ้าเกิดพูดถึงเมืองรองแล้วเนี่ยบ้านเรามีบทบาทแค่ไหนถ้าเรามองเศรษฐกิจทั้งประเทศ
คือถ้าเกิดเทียบกับต่างประเทศนะครับ เมืองรองประเทศเราเนี่ยถือว่ามีบทบาทค่อนข้างน้อย
อืม
ในการ ทำนโยบาย
ค่ะ
แล้วก็การเก็บรายได้ท้องถิ่นเพื่อจะนำมาสู่การลงทุน
ค่ะ
ในในเมืองรอง
อืม
หรือการเข้าถึงตลาดทุนเนี่ยก็ถือว่ายาก ทั้งที่ในงานศึกษาเราเนี่ยเรามาดูว่า
อืม
potential ของแต่ละเมืองเนี่ยมีอะไรบ้างที่จะเติบโต
ค่ะ
ถ้าเกิดเขามี potential เขาก็ควรจะได้รับ เงินทุนใช่ไหมครับเงินลงทุน
ค่ะ
ทีนี้เงินทุนจะมาจากไหนเนี่ย ถ้าเกิดดูต่างประเทศก็จะมี รายได้ภาษีนะครับ แล้วก็
อืม
หรือตลาดทุนคือเขาต้องกู้
อืมต้องกู้ยืม
ออกต้องกู้ยืมหรือเข้าตลาดทุนหรือทำ
ค่ะ อา
พี พี พี
ค่ะ
นะครับซึ่งหลายหลายประเทศก็ทำอเมริกาก็เป็นตัวอย่าง ที่ทำด้านนี้เยอะเรื่อง municipal bond สำหรับไทยเนี่ย เรามองว่ามี potential เยอะ มี return ต่อ infrastructure ค่อนข้างสูง
ค่ะ
ถ้าเกิดไปเที่ยวเมืองรองจะเห็นว่า infra การเดินทางเนี่ยเขาเขายังไม่ค่อยมี เรามองว่า return สูงลงทุนได้ โดย จัดเก็บรายได้ท้องถิ่นหรือว่าเข้าสู่ตลาดทุน
ก็คือดรมองว่าจริงๆแล้วเมืองรองประเทศไทยเราหลายๆจังหวัดมีศักยภาพ
ครับ
มากแต่เท่าที่เราเห็นภาพรวมเนาะคืออาจจะยังรู้สึกว่า บทบาทของจังหวัดต่างๆเหล่านี้หัวเมืองใหญ่ๆเป็นเมืองรองที่น่าจับตาเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ success ขนาดนั้นในในแง่นั้นนะคะคิดว่ายังติดอุปสรรคอะไรอยู่บ้างคะดร
คืออาจจะไม่ได้เรียกว่าอุปสรรคแต่ว่าด้วยโครงสร้างประเทศในการบริหารจัดการงบประมาณเนี่ยที่ค่อนข้าง centralize ก็คือ
อืม รวมศูนย์
รวมศูนย์อยู่ที่กรุงเทพนะครับ แล้วก็รายได้ที่เก็บมาก็เข้างบประมาณกลาง
ค่ะ อืม
แล้วค่อย
อืมค่ะ
จัดสรรไปให้ท้องถิ่นนะครับ อาจจะไม่ใช่ลักษณะ bottom up เป็นเป็น top down ใช่ไหม
เป็น top down ค่ะ
ครับ ซึ่งในอดีตเนี่ยประเทศไทยก็ถือว่าเป็นเป็นตัวอย่างที่ดีในการ
อืม ค่ะ
ผลักดันโครงการใหญ่ๆ แต่นี้ถ้าเกิดลงไประดับเมืองรองเนี่ยเขาก็มี pain point หรือมีความต้องการของเขาเองใช่ไหมขอนแก่นต้องการคมนาคม
ค่ะ
light rail นะครับในในเมืองของเขา
ค่ะ
ซึ่งไม่ใช่ national agenda
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองทาง World Bank มองว่าเมืองนั้นเนี่ยควรจะมีอำนาจมากขึ้นในการตัดสินว่าต้องการอะไรนะครับ
อืม
แล้วก็ระดมระดมทุนหรือว่าเก็บรายได้
แสดงว่า solution ที่ World Bank มองเองเนี่ยก็มองว่าก็ควรจะให้รัฐบาลท้องถิ่นหรือเราอาจจะเรียกว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่เนี่ยเขามีอำนาจในการตัดสินใจหรือกระทั่งการลงทุนอะไรต่างๆ ซึ่งกว่าจะเป็นอย่างนั้นได้เนี่ยมันต้องอาศัยเรื่องอะไรคะเงินทุน
อืม อืม
หรือต้องไปแก้อะไรยังไงบ้างคะดรมองยังไงคะ
ก็มีต้องแก้เยอะพอสมควร เพราะว่าเป็นวิธีทำงานแบบใหม่
<laughs> ค่ะ
ก็คือที่เรา recommend ก็คือเรื่องแรกคือเรื่องภาษี
เรื่องภาษี
นี่สำคัญมาก เพราะว่าคุณจะทำแผนอะไร
อืม
คุณจะลงทุนอะไรก็ต้องมีเงินใช่ไหมครับ
ค่ะ
ในในกรณีเมืองรองเนี่ยก็คือเรื่องภาษีเขาต้องสามารถเก็บภาษีท้องถิ่น
อย่างเช่นภาษีที่ดินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ซึ่งตอนนี้ ใช้ภาษีที่ดินก็เริ่มไปแล้ว
ค่ะ
โดยรวมรายได้ที่เก็บในระดับประเทศนะครับ ก็คือน้อยมาก แล้วเท่าที่เราดูนะไม่เพียงพอสำหรับความต้องการที่ของเมืองรอง แล้วก็ส่วนกลางสำหรับการลงทุน
การจัดเก็บภาษีแบบ piggyback อันนี้อยากให้ดรอธิบายนิดนึงว่าภาษีลักษณะนี้มันมันมันดียังไงจากการจัดเก็บลักษณะนี้ค่ะ
อืม อืม อืม
อืม
อันนี้ก็เป็น solution อันหนึ่งนะครับ ก็คือเช่นแบบภาษีที่ดินเราให้เมืองรองท้องถิ่นเนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบ
ค่ะ
ในการบริหาร administer ประเมินราคา แล้วก็เก็บเก็บรายได้เองใช่ไหมแต่ถ้าเกิด piggyback เนี่ยเราให้ส่วนกลางเนี่ยรับผิดชอบในการ administer บริหาร
ค่ะ
เพราะว่าเขามีข้อมูลมีโครงสร้างอยู่แล้วนะครับ แต่เขาสามารถแบ่งสัดส่วนรายได้ภาษีที่เก็บขึ้นมาให้ท้องถิ่นได้
อืม
โดยที่ดูว่ารายได้ที่เก็บมาจากท้องถิ่นนั้นอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ แล้วก็จะเจียส่วนหนึ่งไปให้
ค่ะ อา
ท้องถิ่น
ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเอ่ออย่างเมืองรองหลักๆหลายๆจังหวัดที่เขาก็มีความโดดเด่นมีศักยภาพเนี่ยเขามีการร่วมมือกับบริษัทเอกชนในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานอะไรอย่างงี้มากน้อยแค่ไหนแล้วการใช้โมเดลนี้มันดียังไงถ้าเกิดสามารถทำให้มัน success
เมืองรองหลายเมืองเนี่ยมองว่า พี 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 เนี่ยเป็นวิธีแก้ไขปัญหาหลักก็คือว่าเมืองรองเนี่ยไม่สามารถเข้าไปถึง แหล่งเงินทุน เองใช่ไหมครับชาวก็ ดิ้นรนใช่ไหมหาวิธีแก้ไข ก็เลยมาลงที่ลงเอยที่ พี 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 นะแล้วก็
ค่ะ
พี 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 ก็เป็น option หนึ่ง
ที่เสริมเข้าไป
ที่เป็นตัวตัวเสริม
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นตัวแก้ไข
อืม
แต่ทีนี้ในบริบทไทยผมรู้สึกว่าหลาย หลายคนเนี่ยเอา พี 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 เป็นเหมือนเป็นเป็น solution แก้ไขปัญหาโดยรวม
อืม ค่ะ
แต่ที่จริงที่จริงไม่ใช่เป็นตัวตัวเสริมก็แต่ก็สำคัญ
อืม
ถ้าเกิดแก้ไขภาพรวมเนี่ย พี พี ก็จะมาเสริมได้ในโครงการที่มี return ต่อ private sector ซึ่งในงานศึกษาเราก็จะมี เราเรียกว่า พี พี able projects ก็ project ที่เราคิดว่าเอกชนน่าจะเข้ามามีส่วนร่วม เป็น project ที่มี
ค่ะ
appraisal กับ return ที่ค่อนข้างชัดเจน แล้วก็มีเอกชนเข้ามามีส่วนร่วม
ที่ดรพูดถึงเมื่อกี้น่าสนใจนะที่หลาย ๆ จังหวัดในไทยเองมองว่า พี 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 ดูจะเป็น solution ที่มัน เรียกว่าทำได้จริง ๆ
อืม
หรือมันง่ายกว่าการที่เราไปปรับโครงสร้างภาษี อันนี้ดรมองว่าเรื่องภาษีมันมันแก้ยากกว่าหรือเปล่า
อืม แต่แก้ยากกว่าแต่จำเป็น
อืม
ถ้าเกิดจะสนับสนุนเมืองรองจริงๆ
อืม
ต้องแก้ไขที่ ที่ต้นเหตุใช่ไหมครับ ซึ่งก็คือเรื่อง
เรื่องภาษี
ภาษีเรื่องการจัดสรรงบประมาณเรื่องอำนาจในการตัดสิน
ค่ะ อืม
บริหารงบประมาณ แล้วก็ พี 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 ก็เป็นเป็น option เสริมเท่านั้น ถ้าเกิดทำ
ค่ะ
พี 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 อย่างเดียวเนี่ย ก็ไม่เพียงพอ
อืม
กับความต้องการการลงทุน
ค่ะ
ของ เมืองรอง ทีนี้จะเกิดขึ้นได้เนี่ยที่ทาง World Bank แนะนำอันนึงคือ เนื่องจากว่าการเปลี่ยนวิธีการทำงานนี้เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากเนี่ย ถือว่าทำได้ค่อนข้างยากนะในกรณีไทยเราแนะนำ
ค่ะ
อาจจะทำแบบใหญ่คือ Big Bang เปลี่ยนหรือทำแบบเล็กก่อน คือทำเราเรียกว่า Sandbox
Sandbox
ก็คือเลือกเมืองรองสักที่หนึ่งเป็นตัวอย่าง ให้เขาทดลองดู
ค่ะ
ให้เขา
อืม
เราก็ต้องถามเมืองรองว่ามีเมืองรองไหนที่อยากลองเข้า Sandbox ไหมมี มีโจทย์หรือ agenda มีโครงการมี pain point อะไรที่อยาก
อืม ค่ะ
แก้ไข แล้วก็เข้ามาอยู่ใน Sandbox Sandbox ก็คือเราจะ ยกเว้น เรื่อง มาตรการ อุปสรรคต่างๆเนี่ยเราจะจะยกเลิกให้คุณ
ค่ะ
ในในเวลาที่เรากำหนดเราก็จะมาประเมิน ที่จริง
ค่ะ
Sandbox ก็เกิดขึ้นแล้วเช่นแบบ อี อี ซี ก็มีเราก็เรียกว่าเป็น
อืมค่ะ
Sandbox หรือภูเก็ต
ค่ะ
Sandbox ช่วง
ช่วงโควิด
โควิดนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เกิดขึ้นจากท้องถิ่น เพราะว่าตอนนั้นเขามีปัญหา pain point แล้วเขาเสนอขึ้นมาเองว่าอยากทำเป็น
อืม ค่ะ
Sandbox ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จระดับประเทศตอนนั้นเรื่องท่องเที่ยว เราก็เสนอ approach เดียวกันสำหรับ เมืองรองให้เริ่มด้วย Sandbox
ค่ะ อยากขยายไปอีกเรื่องนึงนะคะ ที่จริงๆเราคุยเมืองรองที่มี potential เนาะ แต่ว่ามันก็จะมีอีกหลายๆจังหวัดทั่วประเทศไทย คือเมื่อเช้าพัดดูคลิปของน้องที่ได้รางวัล
อืม
นะคะ อยู่เพชรบุรี ถ้าอย่างจังหวัดแบบที่เขาไม่ได้มีความโดดเด่นด้านอุตสาหกรรม การท่องเที่ยว เน้นภาคเกษตรอย่างเงี้ย เราพอจะ ดันเศรษฐกิจของจังหวัดให้ไปไกลกว่านี้หรือว่า ไม่แน่ใจในอนาคต
อืม
long term ดันให้เป็นเมืองรองหน้าใหม่อย่างเงี้ยได้ไหมคะ
ครับ ครับ อันนี้ตอบยากนิดหนึ่งเพราะว่า คืองานศึกษาเราไม่ได้ดูทุกจังหวัดทุกเมืองครับแต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยเราเห็นว่าการผลักดันส่งเสริมเมืองรองไม่ได้หมายความว่าทุกเมืองทุกจังหวัด จะเติบโตนะครับเพราะว่าอาจจะไม่ได้มีศักยภาพ
ค่ะ
อาจจะไม่ได้มีคนเพียงพอ หรืออาจจะอยู่ในทำเลที่ ไม่เอื้ออาจจะอยู่ในภูเขา หรือหุบภูเขาเล็กๆทำอุตสาหกรรมหรือเกษตรยากนะครับถ้าเกิดลงทุนไปก็ ไม่มีผลตอบตอบแทนนะครับซึ่งบางประเทศก็ก็ประสบปัญหานี้แล้วนะเป็นเอ่อเป็นบทเรียนที่เราเห็นมาเพราะฉะนั้นต้อง ดูให้ดีว่า เอ่อควรเราควรจะไปลงทุนตรงไหนที่มี return นะครับ
อืม
ทีนี้ สำหรับจังหวัดหรือพื้นที่ที่ อาจจะไม่มี potential นะแต่ ก็ต้องดูแล ความเป็นอยู่ ของคนในในพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
เช่นแบบทำให้ รักษาคุณภาพการเรียนให้อยู่ใน standard ที่ดีหรือสาธารณสุข ให้รักษา health ของเขาให้อยู่ในระดับที่ที่ดีซึ่งอันนี้ก็เป็นบทบาทสำคัญของ
ค่ะ
รัฐ ภาคกลาง ก็จะใช้ระบบเขาเรียกว่า transfer ภาคกลางก็จะดูว่าเอ๊ะถ้าเกิดจะรับรักษา standard อยู่ในระดับนี้เนี่ย
ค่ะ
ส่วนนั้นต้องการการจัดสรรจัดสรรเงินเท่าไหร่ก็จะมีการ
ค่ะ
transfer จาก งบประมาณกลางไปสู่เขาเพราะว่าถ้าเกิดเขาจัดเก็บ
อืม อืม
รายได้เขาเองเนื่องจากว่าเขามีข้อจำกัดเยอะ ทรัพยากรเขารายได้เขาคงไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นต้องมีภาคกลางเข้ามาสนับสนุน
อืม ค่ะ ค่ะ
เขามามาเติมให้ให้เต็ม
ย้อนมาอีกคำถามหนึ่งที่เรียกว่า อยากส่งเสริมให้ภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมเนาะในการกำหนดนโยบายเมืองหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เราจะ เรียกว่ามีวิธีไหนที่ทำให้คนรู้สึกสำนึกรักบ้านเกิดของตัวเองเนาะอยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการ ช่วยรัฐบาลท้องถิ่นออกนโยบายร่วมกับเอกชนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมี
อืม
วิธีการไหนไหมคะดอกเตอรที่จะทำส่งเสริมเรื่องนี้อะค่ะ
วิธีส่งเสริมก็คือที่จริงก็โยงกับที่ผมพูดเรื่องเรื่อง ภาษีเรื่องการตัดสินการจัดสรรงบประมาณบริหารงบประมาณของเมืองรองเนี่ย
ค่ะ
ก็กลไกนึงก็คือเลือกตั้งผู้แทนในท้องถิ่น ก็ ที่เราแนะนำก็คือ ผู้ที่เป็นผู้แทนประชาชนเนี่ย ที่มาจากการเลือกตั้งสามารถมีบทบาทมากขึ้น
อืม
ในการ ตัดสินจัดสรรงบประมาณท้องถิ่น
ค่ะ
แล้วก็ อีกอันหนึ่งที่เราส่งเสริมตลอดก็คือเรื่อง การทำแผนท้องถิ่นเนี่ย สามารถเป็น bottom up มากขึ้น คือเอา คนในท้องถิ่นหรือ
อืม
stakeholder ต่างๆเนี่ยมารวมตัวกันก็จะมาคุยว่าปัญหา
ค่ะ
pain point คืออะไรแล้วควรจะทำโครงการอะไรบ้างนะครับ ซึ่งทำได้ในหลายระดับระดับ community ก็ได้ชุมชนก็ได้ หรือในระดับเมืองรอง ที่จริงเราเราเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นแล้ว ที่ขอนแก่นก็มีการรวมตัวของ
ค่ะ
คนประชาชนเอกชน
ประชาชน
ที่มาคุยเรื่อง infra เรื่อง light rail
อืม
แต่ เขามารวมตัวเนื่องจากว่าเขามี pain point ที่ ไม่ได้รับการแก้ไขเขาก็มารวมตัวกัน
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเกิดแก้ไข pain point ด้วยมีงบประมาณมีรายได้ แล้วก็มีกลไกที่จะเอากลุ่มนี้มาคุยกันเพื่อจะทำแผนผมว่าก็จะช่วยได้เยอะพอสมควร
ก็ต้องฟังเสียงของทุกๆฝ่าย แล้วก็ถ้าเกิดสุดท้ายแล้วเมืองรองที่เราผลักดันวันหนึ่งประเทศไทยหลายๆจังหวัดมีพัฒนาการทางเศรษฐกิจมากขึ้น มีความเจริญ infrastructure ที่พร้อมมากขึ้น อันนี้ในภาพรวมคาดการณ์ของดอกเตอร์มองว่าจะ drive เศรษฐกิจไทยให้ดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ที่เราเจอทุกวันนี้ได้มากแค่ไหนคะ
อืม อืม อันนี้ตอบยากแต่เราก็พยายามทำประมาณการใน
ประมาณการ
เราดู การเติบโตเศรษฐกิจไทยเต็มเราเรียกว่าเต็มศักยภาพ
ค่ะ
ดูข้อมูลล่าสุดเนี่ยเราได้ปรับลดลงมาที่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
สองจุดเจ็ดค่ะ
เพราะว่าเราเป็นสังคมสูงอายุแรงงานก็ลดลง แต่สิ่งหนึ่งที่เด่นก็คือไทยเนี่ยมี สัดส่วนการลงทุนที่ที่ลดลง เทียบกับประเทศ ตลาดเกิดใหม่ในอาเซียนหรือในเอเชีย
ค่ะ
เราก็เลยดู scenario เอ๊ะถ้าเกิดเราจะผลักให้ potential growth หรือการเติบโตในระยะปานกลางสูงขึ้นเนี่ยต้องทำอะไรบ้าง หนึ่งก็คือการลงทุน infrastructure อันนี้ก็รวมถึงเมืองรอง แล้วก็
ค่ะ
infra เพื่อรองรับ ภาวะโลกร้อนใช่ไหมเรื่องน้ำภัยพิบัติ
อืม
น้ำท่วมภัยแล้ง
ค่ะ
สองคือพัฒนาทุนมนุษย์ และ สาธารณสุข
ค่ะ
นี่ก็สำคัญแต่ แต่ไม่ได้ใช้งบประมาณเพิ่มเพราะว่างบประมาณ เรามองว่าค่อนข้าง เยอะพอสมควรเทียบกับ sector อื่นแต่ต้องปรับประสิทธิภาพให้ดีขึ้นแล้วก็สามคือเรื่อง
ค่ะ
ส่งเสริมให้ตลาดแรงงาน ทำงานได้ดีขึ้น
อืม
โดยที่เรามีกลไกช่วยคนที่ตกงานให้สามารถเข้ามาหางานใหม่ได้ เช่นแบบมี training หรือมี transfer ชั่วคราวที่มี condition ว่าเขาต้อง train แล้วก็กลับเข้ามาในในตลาดแรงงาน
ค่ะ
แล้วก็สุดทั้งทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็จะนำไปสู่เรียกว่า structural transformation คือการโยกย้ายของคน
อืม
จากภาคอุตสาหกรรม หรือภาคเกษตรเข้าไปสู่งานใหม่ๆ ใช้บริการใช้ความรู้ใช้นวัตกรรม
ค่ะ
งานนั้นก็อาจจะอยู่ในกรุงเทพ สมัยก่อนอยู่ในกรุงเทพ แต่ทางเราก็มองว่ามีโอกาสที่งานใหม่ๆเนี่ยจะเกิดขึ้นในเมืองรอง คนก็จะย้ายเข้าไปอยู่ในเมืองรอง
อืม
ก็จะมี structural transformation แบบใหม่ เทียบกับช่วง ยี่สิบ กว่าปีที่เกิดขึ้นมา ก็คือคนย้ายเข้า
ค่ะ
กรุงเทพใช่ไหมครับ
ค่ะ อันนี้น่าสนใจมากนะคะจริงๆแล้วอย่างเช่นใน
ครับ
อี อี ซี ก็เป็นเมืองอุตสาหกรรม
อืม ใช่ใช่
ภูเก็ตก็ท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเราดันให้ไปได้มากกว่านี้แล้วก็ยังมีอีกหลายๆเมืองเนาะที่ที่ก็น่าจะพัฒนาต่อได้อีกมากเลยทีเดียวนะคะ
อืมอืม อืม อืม ครับ